โอ้ฝั่งเราบอดเฮ้ยฝั่งนู้นสิบ เอ้ยฝั่งเราคูณคูณสี่เฮ้ยหมื่นสองคูณสี่เรียบร้อยห้าหมื่นโอ้โหอะไรเนี่ย โคตรไวกูว่าแล้วดอกนี้มา ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lightning Baccarat นะครับหรือบาคาร่าสายฟ้านะ เป็นเกมบาคาร่ามาใหม่นะครับจากค่าย Evolution นะครับมันพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เออกติกาเกมนี้นะครับสำหรับบาคาร่าสายฟ้านะครับการเดิมพันในแต่ละครั้งนะจะมีการหักค่าประกันนะครับหรือค่าน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือพูดง่ายๆนะครับแทง หนึ่งพัน นะครับเราโดนหักไปสองร้อยเป็นค่าโบนัสนะครับค่าโบนัสคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะสำหรับไม้แรกนะครับผมยัดแดงไปก่อนเลยนะครับโอเคครับวันนี้ผมมากับทุน สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะ อ่ะจัดไปครับไม้แรกนะผมเดิมพันไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มานี่ครับเห็นนะฮะนี่คือตัวโบนัสนะครับถ้าเรามีไพ่ในนี้นะครับที่เหมือนกันนะครับในฝั่งที่เราแทงนะ เราคูณจำนวนเงินแต่เราต้องชนะด้วยนะครับเราต้องชนะอ้าวอย่างรอบนี้เสมอนะอะไรวะ โอ้โหเปิดมาเสมอแล้วเจ็ดเจ็ดไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเสมอคืนเงินอยู่นะครับไปลงแดงต่อนะ เอ้ยผมจัดแดงต่อเลยนะครับ เอาโอเคครับมา ผมขอลงแดงต่อนะผมเชื่อมั่นในแดงนะครับแดงไหลเชี่ยวนะ แดงยังเป็นสีโปรดของผมเสมอนะครับผมเรามาดูตัวโบนัสกันนะครับรอสักครู่นะครับผมจัดมานะครับ อ่าโบนัสมีห้าตัวนะรอบนี้ผมเดิมพันไปหกร้อยบาทนะครับ ผมเดิมพันไปหกร้อยก่อนนะครับไป เปิดมาสามอ้าวสามกับคูณสี่ครับแต่ฝั่งนู้นเจ็ดนะเราต้องได้มากกว่าเจ็ดนะครับต้องได้มากกว่าเจ็ดโอ้โหแม่งเอ้ยแหม่มเอ้ยแหม่มคูณเอ้ยคูณสิบสองแล้วแต่ต้องได้มากกว่าเจ็ดนะ มาปะมาดิเอ้ยโอ้โหคูณสิบสองนะครับ หกพันสี่ร้อยนะหกพันสี่ร้อยนะครับ แป๊บเดียวนะมาแล้วนะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะดอกนี้นะดอกนี้มาอยู่นะครับเมื่อกี้ห้าร้อยนะเราได้มาหกพันนะครับ เอาผมจัดแดงต่อเลยผมไม่พูดเลยนะผมไม่พูดเยอะนะครับผมอัดแดงมาแล้วเจ็ดพันห้านะครับตอนนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับมาปะ มาอีกปะโอ้โหเมื่อกี้ผมสากะเหลือไว้หน่อยนึงนะผมแทงไปหกร้อยนะครับ มาครับตัวคูณมีสี่ตัวนะผมได้กลิ่นนะรอบนี้ผมได้กลิ่นตัวคูณนะครับ กลิ่นตัวคูณมาไหมนะปึ๊บ ฝั่งนู้นแต้มเดียวนะฝั่งเราสี่นะครับ ฝั่งเราสี่โอ้โหฝั่งนู้นเรียบร้อยแต้มโอ้โหกินนิ่มๆอีกแล้วครับรอบนี้ไม่คูณแต่กินนิ่มไม่เป็นไรครับได้อยู่ครับหมื่นสองนะ มาครับ รอบนี้ผมจะอัดแม็กเลยครับรอบนี้ครับเดี๋ยวเอาเลยดีวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแดงครับผมขอแดงต่อเลยผมขอแดงต่อเลยนะครับตอนนี้ผมแทงหมื่นสองนะครับ
Oh my God.
เดี๋ยวเรามาดูนะ ฮึบมาโบนัสขึ้นมาหน่อยเว้ย ครู่นะครับรอโหลดสักครู่นะมาแล้วครับ ตะวันนี้แทงตามมีน้องเสื้อแดงเลยนะโอ้โหโบนัสน้อยมากครับสามตัวนะไม่เป็นไรครับฝั่งนู้นห้าฝั่งเราแหม่มนะ เอาฝั่งนู้นสองแต้ม โอ้ฝั่งเราบอดเฮ้ยฝั่งนู้นสิบ
何？お前はもう死んでいる。
เอ้ยฝั่งเราคูณคูณสี่เฮ้ยหมื่นสองคูณสี่เรียบร้อยห้าหมื่นโอ้โหอะไรเนี่ย โคตรไวกูว่าแล้วดอกนี้มา ตอนแรกผมใจหายนะครับเมื่อกี้ได้ห้าหมื่นนะโอ้โหนี่ครับทุนสองพันมาห้าหมื่นนะครับชนะแค่สามไม้เองนะ Lightning Baccarat นะครับหรือบาคาร่าสายฟ้านะถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe เม้นกันพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับหรือใครจะใช้เทคนิคการเล่นต่างๆนะครับผม โอเคครับผมแล้วมาเจอกันวันหลังนะครับสวัสดีครับ